สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในบ้านพูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นแบบกล่องไม้ขีดนะจาก AP Group Developer นะฮะเป็น Developer เจ้าใหม่น้องใหม่ไฟแรงนะที่เขามุ่งสร้างแบบบ้านเนี่ยพัฒนาอสังหาเนี่ยเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่นะฮะสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านในเชียงใหม่ไม่ไกลเมืองมาก ไปมช ไปนิมมานหรือไปเมย่าเนี่ยใกล้ๆนะฮะ ซึ่งของ Developer เจ้าเนี่ยเขาตอนนี้ก็มีบ้านพูลวิลล่าในโซน 7 ยอดนะฮะก็มีประมาณ 12 หลัง แล้วก็โซนตรงเนี้ยที่ตีมารีวิวเนี่ยตรงนี้มีทั้งหมด 3 หลังนะฮะก็ตรงนี้เป็นหนึ่งในนั้นหลังที่สร้างเสร็จเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ได้แล้วนะฮะแล้วส่วนอีก 2 หลังเนี่ยข้างๆของตีตรงเนี้ยเขากำลังก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in เข้าไปนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะได้บ้านโซนนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าบ้านไม่พอนะก็คือตรงโซนนี้มีทั้งหมด 3 หลังเลยนะฮะ ซึ่งในตัวของบ้านเนี่ยเขาก็จะเน้นของทิศทางลมช่องแสงนะจะสังเกตว่าบ้านหลังนี้เขาจะมีมุม outlet ช่องแสงช่องลม ยังตัวอาคารบ้านเนี่ยเป็นจุดๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นห้อง living ห้องครัวห้องน้ำ ก็จะมีช่อง outlet ตรงนี้มาให้ด้วยนะซึ่ง มันจะทำให้การ flow ของลมเนี่ยทิศทางแสงแดดทำได้ดีแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ภายในตัวอาคารบ้านเนี่ยไม่ร้อนนะฮะและเขาก็ยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด 2x6 ยาวถึง 11 เมตรเลยนะฮะสระเป็นสระระบบ Overflow นะฮะเป็นสระระบบเกลือนะฮะก็สระว่ายน้ำเขาเนี่ยก็ยังมีจุดที่เด็กเนี่ยสามารถที่จะมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะแล้วก็จะมีจุดที่ลึกเนี่ย ก็จะเป็นจุดของผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะลงแช่ลงน้ำได้ด้วยอีกนะฮะและที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้เขาก็ยังมีพื้นที่ขอยาพื้นที่สีเขียวเนี่ย ยังมีต้นไม้มงคลถึง4ชนิดเลยนะฮะแล้วส่วน4ประเภท4ชนิดอะไรเนี่ยเดี๋ยวตีจะมาอธิบายในคลิปให้นะฮะ ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดกันในตัวบ้านนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ตีด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ตีเอามาลงนำเสนอให้ท่านผู้ชมช่องนี้นะครับ
เรามาเริ่มกันจากบริเวณของหน้าบ้านกันเลยนะครับ บริเวณของหน้าบ้านของเขาเนี่ยนะครับ ก็โรงจอดรถสามารถที่จะรองรับจอดรถได้สูงสุดถึง2คันเลยนะฮะ และตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการ ใส่บล็อกช่องลมเพื่อที่จะให้ดูบ้านดูมีสไตล์ดูโมเดิร์นแล้วก็ทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี บ้านหลังนี้นะครับเขาก็จะเป็นบ้านที่ ใช้ฐานแผ่นะครับ จะสังเกตดินของที่นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะฮะ รับรองว่าไม่มีทรุดแน่นอนครับ โครงสร้าง บ้านหลังนี้นะฮะ มั่นใจได้เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปยังบริเวณหน้าบ้านนะฮะ พอเราเข้ามานิดนึงเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีสวน courtyard จะมีต้น ลิ่วลู่ลมนะฮะ ต้นไม้นี้ก็จะเป็นต้นไม้มงคลเหมือนกันนะครับ ต้นเนี้ยเชื่อกันว่านะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ โชคลาภความสุขความร่ำรวย การได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะฮะ ถัดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นชุมแสงนะฮะ ต้นชุมแสงเนี่ย คือเป็นต้นที่ มีประวัติมายาวนานเลยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่เนี่ยตีจะเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เราเข้ามาในส่วนของ living กันก่อนนะครับ living เขาเนี่ยก็จะมีเพดานสูงถึง 4 เมตรเลยนะฮะ ปกติ 3 เมตรตีก็ว่าสูงแล้วนะฮะ อันนี้สูงถึง 4 เมตรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็ยังมีบริเวณในส่วนของ courtyard อีกแล้วนะฮะ ก็คือพื้นที่สีเขียวเขาจะวางจุดเนี้ยไว้ตาม บริเวณ ที่ต่างๆภายในตัวอาคารของบ้านเลยนะฮะ เพื่อที่จะให้ตัวอากาศลมเนี่ย มันจะได้แบบพาดผ่านโฟลว์เข้ามายัง ตำแหน่งในตัวอาคารนะครับ ทำให้รู้สึกว่ามันไม่อึดอัดเกินไปนะฮะ ตรงกลางบ้านตัวนี้ก็ยังมีตัว courtyard นะครับ เช่นกันนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นไม้ตะแบกนะครับ ก็จัดว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้มงคลเนื่องจาก นิยมปลูกกันในตามสถานที่ราชการต่างๆ รวมถึงเชื่อว่าเป็นไม้ที่ช่วยค้ำจุนครอบครัวให้ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะ และคนไทยยังเชื่อว่าเป็นการแบกรับ ไม่ให้ดวงโชคชะตาตกต่ำด้วยนะครับ อันนี้เรามาดูในจุดของ living กันนะครับ ในส่วนของ living เนี่ยเขาก็จะติดแอร์ cassette ใช้มาให้เลยนะครับ ก็เป็นแอร์ที่ติดผนัง ในส่วนของตรงนี้เป็นครัวยุโรปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี เตาไฟฟ้านะครับ มีเตาอบให้ ตู้เย็นให้นะฮะ ฮูดดูดควัน ตรงนี้ก็จะมีบาร์ island เล็กๆให้นะครับสำหรับในการเสิร์ฟอาหาร เครื่องดื่ม hang out นะครับกับคนในครอบครัว ต้นนี้นะครับก็คือต้นตะแบกนะครับ ต้นตะแบกเนี่ยความหมายหนึ่งก็คือ เป็นการแบกรับไม่ให้ตกต่ำนะ ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเลยนะฮะ ตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะ เปิด ประตูเข้าไปยังส่วนบริเวณของ คอร์ทยาร์ดตรงนี้อีกด้วยนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีระบบน้ำที่เขาวางไว้เป็นระบบน้ำลดอัตโนมัตินะครับ 6 ชั่วโมงลดครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของ Living ในห้อง รับแขกนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์เนี่ยเขาก็ใช้เป็นของคอตโต้ ในส่วนของผนังตรงนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็น หินสลับลายหินนะฮะแล้วก็สลับกับกระเบื้องโทนสีดำนะฮะก็ให้อารมณ์ที่มันดู โมเดิร์นแล้วก็ดูรีสอร์ทฮะถัดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น ครัวไทยนะฮะก็จะมีประตูป้องกันกลิ่นให้ด้วยนะครับก็จะมี เตาแก๊สมีซิงค์ล้างจานนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ มองเห็นวิวของดอยสุเทพได้อีกด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีชั้น วางจานช้อนส้อม นะฮะ มีหูดูดควันให้นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือข้างหลังเนี่ยจะเป็นวิวของดอยสุเทพนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตีจะพาไปดูยังโซนบริเวณหลังบ้านกันนิดนึงนะครับ ในโซนของหลังบ้านนะครับตรงนี้เขาก็ยังมีโซนของ laundry นะโซนของซักล้างเขาก็จะมีท่อต่อมาวางให้เรียบร้อยเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟ มีท่อน้ำต่อมาให้เรียบร้อยเลย ตรงนี้ก็จะเป็นถังเก็บน้ำของบ้านหลังนี้นะฮะจะมีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำให้ ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาตากเสื้อผ้าตรงนี้ได้เลยนะฮะตีจะย้อนกลับไปยังบริเวณ living กันก่อนเลยนะครับ ในโซนของ living เนี่ยอันนี้ตีก็จะเข้ามาอย่างห้อง master นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ใส่ไฟ LED Lighting อย่างสวยงามเลยนะครับ วัสดุในการตกแต่งเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอย่างเช่นพื้นเขาเนี่ยเขาก็ใช้ไม้สักนะฮะ อย่างตัวแอร์เนี่ยก็คือใช้เป็น cassette type นะฮะก็เป็นแอร์ที่ติดผนังฝ้ามาให้เลย ทำให้ดูดี หรูหราเลยนะฮะตรงนี้นะครับเป็นห้องนอนนี้เราก็ยังสามารถที่จะมองเห็น courtyard ทะลุไปยังบริเวณสระว่ายน้ำ แล้วก็ยังมองเห็น ห้อง living room ของตัวบ้านได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็น เป็น walk-in closet นะฮะ เราก็จะมาอย่างบริเวณตรงนี้ก็งานก็เป็นงานไม้ built in furniture เลยนะฮะ พิเศษนะครับห้องน้ำเนี่ยก็คือตีชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือห้องน้ำเนี่ย เขาจะทำมีเขาเรียกว่าช่อง เนี่ยช่อง skylight นะฮะก็ช่องที่แสงสามารถลอดเข้าผ่านได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังติดตั้งไฟ Lighting LED ให้นะฮะ ก็ให้อารมณ์ที่มันดูหรูหราแล้วก็ Luxury เลยนะฮะทำให้ ตัว Sink His and Her เนี่ยมันน่าใช้มากขึ้นเลยนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเขาก็ยังมี Temper Glass เนี่ยแยก โซนแห้งเปียกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนฝ้าของเขาเนี่ยเขาก็ยังซ่อนไฟ LED ให้ด้วยเป็นแสง warm ทำให้เวลายามกลางคืนเนี่ย ทำให้ห้องเนี่ยดู soft แล้วก็แสงนวลตาน่าใช้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง skylight นะครับ ก็จะเป็นช่องมีกระจก ที่สามารถแสงเนี่ย สามารถสาดส่องลงมายังบริเวณตรงนี้ได้เลยนะฮะ อย่างห้องน้ำของเขาเนี่ยเขาก็เล่นลายกระเบื้องนะฮะต่างๆเนี่ยก็คือตกแต่ง ออกมาได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะฮะห้องนอนที่2เนี่ยเขาก็จะติดตั้งแอร์ เป็น wall type ให้นะครับ ก็เป็นแอร์ ติดผนังนะครับ ตรงหัวเตียงเนี่ยเขาก็ยังใส่ไฟ Lighting LED ให้ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ ก็มี เปิดปิดได้ด้วยนะฮะ บ้านหลังนี้ก็คือเหมาะกับครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ก็น่าจะพ่อแม่แล้วก็ลูก1คน2คนอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นบ้านพักตากอากาศสำหรับคนที่อยากจะซื้อ บ้าน ที่อยู่ใกล้ กับตัวเชียงใหม่นะครับ อย่างตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับเขาก็ยังติดตั้งไฟ LED Lighting มาให้ด้วยนะครับ ก็ให้แสงไฟที่ ดู warm แล้วก็ดูสวยงามเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของห้องนอนที่2นะฮะ ตรงนี้นะครับที่อยากจะให้ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้เขาก็ยังมีสามารถที่จะเปิด รับแสงรับลมตรงนี้ ได้ด้วยนะฮะ อย่างที่ตีบอกนะครับว่าบ้านหลังนี้ เขาจะวาง landscape แล้วก็ layout ฟังก์ชันของบ้านเนี่ย เพื่อที่จะให้มีแสงเนาะแล้วก็ทิศทางของลมเนี่ย ให้มันไหลเข้ามายังตัวบริเวณของ ตัวอาคารนะครับ แล้วก็ให้มัน flow ไปอย่างด้านนอกทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่เนี่ยมันไม่อึดอัดนะฮะลมมันหมุนเวียนนะครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นชุมแสงนะฮะในสมัยก่อนเนี่ยคือโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่านะครับต้นนี้คือ เปลือกรากใบของเขานะครับสามารถที่จะนำมาต้ม แล้วมาผสมกับสมุนไพรบางชนิดของไทยนะฮะตักอาบเช้าเย็นเนี่ยแก้โรค ผิวหนังผื่นคันและพุพองได้ดีมากเลยนะฮะ และในสมัยก่อนเนี่ยในการสร้างหลังคาโบสถ์ของวัดต่างๆคานขื่อและแปจะต้องใช้ไม้ของต้นชุมแสงนะฮะ เพียงอย่างเดียวจึงจะเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของโบราณนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลที่เสริม ดวงแล้วก็ฮวงจุ้ย ของผู้อยู่อาศัยได้ดีเลยนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นชุมแสงเหมือนกันนะครับ ก็จะมี2ต้น ภายในตัวบ้านเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ฝ้าเพดานเขานะก็จะตกแต่งด้วยเป็นลายไม้นะฮะก็ให้อารมณ์ที่มันดูแนวรีสอร์ท ลงตัวนะฮะตกแต่งลงตัวได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็ยังใช้เป็นกระจก tempered glass นะก็ให้อารมณ์ที่มันดูโล่ง feel modern ทันสมัยนะฮะถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่ห้องค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะเป็นห้อง ตีเรียกว่าเป็นห้อง master อีกห้องหนึ่งเลยนะฮะ ห้องนี้นะครับเช่นกันนะครับเขาก็ยังมีพื้นที่ส่วนของ courtyard เนี่ยในตัวของในห้องนะฮะ ในส่วนของตัวห้องนี้ชั้น จะสังเกตตรงฝ้าเพดานนะครับตรงนี้เขาก็ยังมีช่องแสง ที่ให้แสงเนี่ยลอดเข้ามายังบริเวณห้องได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตี จะเปิดให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับในการตกแต่งตรงนี้นะครับเขาก็จะตกแต่งด้วยเป็นสไตล์ปูนเปลือยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ล้อปูนเปลือยนะฮะ ตรงส่วนข้างบนนะครับตีอยากจะให้ทุกคนดูนะครับตรงนี้นะเขาก็ยังมีช่อง outlet นะครับก็คือเป็นช่องลมช่องแสงเนี่ยสามารถที่จะ ให้ อากาศหรือฝนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามายังบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เวลาฝนตกนะฮะเราก็จะนอนแล้วก็จะมี ฝนนะฮะก็จะมีลมจะเข้ามาบริเวณตรงนี้นะครับก็ให้ฟีลลิ่งที่ เหมือนเราอยู่นอนใกล้สวนใกล้ ฟีลลิ่งที่อยู่แบบรีสอร์ทเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของเขานะครับ ห้องน้ำของห้องนอนนี้ การตกแต่งนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อันนี้ก็เขาก็ยังมีไฟ LED Lighting ตรงนี้นะครับ ซ่อนไว้อยู่ข้างหลังกระจกเนี่ย เวลากลางคืนเนี่ย มันทำให้ดูสวยแล้วก็นวลตา สลับกับ ตัวไฟ ที่เป็นสี warm แล้วก็ตัวผนัง กระเบื้องที่เขาเอามาลงนะครับ มันทำให้ mix and match กันมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำของเขาเนี่ยเขาก็ยังซ่อนไฟเป็น warm LED หมดเลยนะครับ ตรงนี้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีช่อง outlet ให้ ด้วยนะครับ ตรงนี้ฝนอากาศเนี่ยก็สามารถที่จะหยดลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาก็ยังมีช่องระบายน้ำนะครับ ตีชอบนะครับ ก็คือเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ย มันก็จะมีอากาศไหลเข้ามาตรงนี้ทำให้ห้องน้ำมันไม่อับนะ ห้องน้ำนี่ครับเขาก็จะมีปลั๊ก ฝาครอบให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือกันเปียก เพื่อความปลอดภัยนะครับ
จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านพูลวิลล่าสตาร์รีสอร์ทหลังนี้นะฮะคิดว่าน่าจะถูกใจไม่น้อยใครหลายคนนะครับ บ้านหลังนี้นะครับสงวนขายราคาอยู่ที่ 17.9 ล้านเท่านั้นเองนะฮะ 17.9 ล้านเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าที่ดินแถวนี้เนี่ย เขาขายกันตารางวาละ 60,000 เลยนะ แล้วก็ถ้าเรามาคิดถึงเรื่องของค่าก่อสร้างค่าสระว่ายน้ำต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่หิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลย ไม่ต้องรอสร้างเลยนะ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับในการรีวิวเนี่ยท่านผู้ชมมีความเห็นว่าอย่างไรนะฮะอยากให้ตีรีวิว ทรัพย์อสังหาหรืออยากได้คอนเทนต์ลักษณะแบบไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องจะไม่พลาดทรัพย์ดีๆ ที่ตีนำมาเสนอแบบนี้ก่อนใครนะครับ ยังไงวันนี้ตีต้องไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I can feel how I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me, build me up on the things I lack. I don't ever wanna lose you now, 'cause I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only you. 'Cause it's you and only you. 'Cause it's you and only.